สวัสดีครับ โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์ รายการ SaudiArabia Masters 2025 ณ กรีนฮอลล์ เมืองเจดดาห์ ประเทศซาอุดิอาระเบีย ช่วงระหว่างวันที่ 8 ถึง 16 สิงหาคม 2568 แชมป์เก่าปี 2024 จัดทรัมป์เอาชนะมาร์คเจวิลเลียม 10-9 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม หมู ปากน้ำ นพพล แสงคำ เงินรางวัลแชมป์ 500,000 ปอนด์ รองแชมป์ 200,000 ปอนด์ รางวัลแม็กซิมัมเบรก 50,000 ปอนด์ เป็นรายการสะสมคะแนนมีนักสนุกเกอร์ 144 คน รวมถึงผู้เล่นไวลด์การ์ด 16 คนจากตะวันออกกลาง ในรายการนี้มีนักสนุกเกอร์จากไทย 5 คนเข้าร่วมแข่งขันด้วย รูปแบบการแข่งขันจัดคล้ายคลึงกับรายการ World Snooker Championship และ UK Championship โดยผู้เล่น 16 อันดับแรกของโลกเป็นตัวยืนในรอบ 32 คน อันดับหลังจากนั้นจะเริ่มเล่นในรอบคัดเลือก โดยที่อันดับ 49 ถึง 80 จะยืนรอในรอบคัดเลือก 2 ส่วนอันดับ 17 ถึง 48 จะยืนรอในรอบคัดเลือก 3 ตัวยืนในรอบ 32 คน สายบน จัดทรัมป์ อาลีคาร์เตอร์ นีลโรเบิร์ตสัน มาร์คเซลบี้ จอห์นฮิกกินส์ จางอันตา ชอนเมอร์ฟี่ มาร์คเจวิลเลียมส์ สายล่าง ไคเรนวิลสัน ซื่อเจียฮุย มาร์คอเลน รอนนี่โอซัลลิแวน ติงจุนฮุย แบร์รี่ฮอว์กินส์ คริสเวคลิน เจ้าซินถง ส่วนนักสนุกเกอร์ชาวไทย 5 คน ตัวยืนในรอบ 3 หมู ปากน้ำ นพพล แสงคำ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ตัวยืนในรอบ 2 ซันนี่ สายล่อฟ้า Akani Songsermsawad รอบ 1 มิ้งค์ สระบุรี ณัชชารัตน์ วงศ์หฤทัย ติมเมืองกาญจน์ ชัชพงษ์นาสา โดยจะเริ่มแข่งวันที่ 8 สิงหาคม 2568 เวลาเที่ยงคืน ณัชชารัตน์ วงศ์หฤทัย พบกับอูมุตดิกเม ชัชพงษ์นาสา พบกับฟาฮัดอันกัมดี วันที่ 9 สิงหาคม 2568 เวลาตี 1 ครึ่ง ซันนี่สายล่อฟ้า รอพบผู้ชนะระหว่างลุยส์ฮิสโคดกับอัชมาสอาลัม วันที่ 10 สิงหาคม 2568 เวลา 5 โมงเย็น หมู ปากน้ำรอพบผู้ชนะระหว่าง กงเฉินจือ กับผู้ชนะจากรอบคัดเลือกหนึ่ง วันที่ 10 สิงหาคม 2568 เวลา 1 ทุ่มตรง เอฟวัน รอพบผู้ชนะระหว่างจอร์แดนบราวน์กับผู้ชนะจากรอบคัดเลือกหนึ่ง รอบ 32 คนจะเริ่มแข่งวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ